สวัสดีครับนี่คือบรรยากาศยามเช้าที่อุทยานแห่งชาติแม่วงนะครับ นี่คือ ที่พัก ห้วยแม่เลวานะครับ เราเดินทางมาถึงที่อุทยานแห่งชาติแม่วงแล้วก็ได้ทำการเข้าพักอาศัยนะครับ โดย เจ้าหน้าที่บอกว่าบ้านหลังเนี้ย ต้องเสียค่าเข้าพักประมาณ 2,400 บาทนะครับ แต่ด้วยความ มีประสบการณ์ของธนวิทย์ ได้ต่อรองเจ้าหน้าที่ เหลือเพียง 1,500 บาทนะครับ สภาพโดยรวมของป่าแม่วงนะครับบ้านพักหลังนี้ก็มีอยู่2หลังนะครับอยู่ ติดกับลำห้วยนะครับซึ่งเป็นแม่น้ำแม่วงซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญเลยนะครับ บรรยากาศตอนเช้าตอนนี้ เวลา น่าจะประมาณ 6:46 นาที ได้ยินเสียงนกนะครับ นี่คือสภาพป่า อยู่ที่บริเวณลำห้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูที่ลำห้วยกันว่าจะเจอสัตว์อะไรกันบ้าง ผมก็พาลูกและเมียนะครับต้นน้ำ มา ตรงที่เราอยากจะมานะครับ เพื่อเก็บไว้เป็นประสบการณ์ อากาศตอนเช้าหนาวมากนะครับ สวัสดีครับ
แล้วหนาวไหมเล่า
สวัสดีครับ หนาวครับแม่หนาว
เออแล้วก็กลับกันเมื่อไหร่เนี่ย
กลับ น่าจะกลับพรุ่งนี้หรือไม่ก็วันนี้ครับดูกันอีกหน่อย
หรือว่าพรุ่งนี้แม่จะไปด้วย
อ๋อ
จะไปดูลูกกันเหมือนไปให้ไปไม่ได้ไม่ให้ไปจะได้ไม่ไป
น้ำมีปัญหาไหม
วันนี้รีบไปเช้าเลยนะ
อ๋อแล้วแม่จะอยู่กับผมได้กี่วันนะ กรุงเทพอ่ะ
เสร็จงานมั้งค่ะ
โอเคครับผมก็ดีใจแล้วถ้าแม่มาอยู่กับผมอ่ะ
จะได้ไปดูลูกไง
ครับผมว่าดูม็อบน่าจะ วุ่นวาย
เออ จะได้ไม่ต้องรบกวน อื่นครับ
ครับขอบคุณครับแม่
ถ้ากลับพรุ่งนี้แม่ไปได้ถ้าไปวันนี้แม่ จะต้องไปอีก
กลับพรุ่งนี้แม่
งั้นจะดีสบายใจนะ
ครับครับ
เอา
ก็ดี
ถึงประมาณกี่โมงอ่ะ
ใจเลยอ่ะก็เดี๋ยวผมโทรไปบอก
เออเดี๋ยวแม่เนี่ยจะไปตั้งเครื่องแล้วน่ะ
ครับครับแล้วผมก็ดีใจเลยถ้าแม่ไปอยู่ช่วยผมอะ
เออ ก็ว่าอย่างนั้นน่ะพอดีน้ำเมื่อวานตอนเย็นไปดูมันก็ เต็มไปแล้วสองอันเลยเหลืออีกอันเดียวซีกเล็กกันนะ
ครับนี่ผมอยู่แม่วงเลยแม่น่ะ
เอออยู่ที่เขื่อนเลยไง
ไม่อยู่ที่ไม่เขายังไม่มีเขื่อน มันเป็นแม่น้ำแม่วงเป็นน้ำสายเล็กๆเองต้นแม่น้ำแควตากแดดอะ
อ๋อแล้วก็มันมีที่พักผ่อนฮะ
มีบ้านพัก
ห้องพัก
เป็นบ้านพักของนักท่องเที่ยวเอ้ยของอุทยาน
เออก็ดีดีนึกว่าไปนอนกลางดินกัน
ไม่ครับ
เออ
นะ
ตื่นกันแล้ว
ผมตื่นคนเดียว
เอาไปรบกวนแล้ว
ครับครับสวัสดีครับแม่
แม่จะไปกัน
เดี๋ยวเราไปดูสายน้ำกันนะครับ นกร้องแบบนี้เราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ ได้ยินเสียงไหมครับเสียงน้ำไหล นี่คือหาดทรายนะครับ ที่ว่า อาจารย์ศาสตร์ศิลป์ท่านบอกว่า เป็นป่าแห่งเดียวในประเทศไทยซึ่ง มีที่ลุ่มราบ มีเป็นที่ลุ่มน้ำแล้วก็ มีป่าหญ้าอ่อนๆให้กับกวางมากิน แล้วก็กวางเนี่ย ก็เป็นอาหารของสัตว์ล่า เนื้อนะครับ อากาศช่างบริสุทธิ์นะครับผืนทรายนะครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่บางแสนนะผืนทราย แม่น้ำสายนี้ก็คือต้นแม่น้ำ แควตากแดด ซึ่งเป็นแม่น้ำที่ผม เกิดและเติบโตมานะครับ การเดินทางก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึง ดูรอยเท้าครับ เมื่อคืนนะครับ มาเดินแถวนี้นะครับ ปลาชุมมากนะครับ นี่เห็นแล้วครับ ปลาแล้วครับ นี่แหละครับเขาบอกจะสร้างเขื่อนนะครับ โอ้ไม่น่าเลย ปลาเห็นปลาไหมครับ ปลาเป็นผิวดำนะครับ ดูแถวดำปีนะ สมบูรณ์มากนะครับนี่ น่าเสียดายนะครับ ที่นักการเมือง คิดเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวจะนำไปสร้างเขื่อนนะครับ เพื่อ ผลประโยชน์ทางธุรกิจของตัวเอง โดยใช้ประชาชนคนพื้นที่ มาเป็น กันชน ดูป่าดิครับ ลุงสืบของเราได้ทำการ ปกปักรักษาพื้นที่นี้ไว้นะครับ น่าเสียดายจริงๆ อากาศตอนนี้ดีมากเลยครับ สดชื่นมาก การท่องเที่ยวก็ต้องมีความรับผิดชอบกันบ้างนะครับเล็กน้อย สังเกตได้ไหมครับ มี พวกเราบางคน นำเบียร์นำเหล้ามาดื่มกิน ขยะก็ทิ้งไว้ โอ้ยปลาตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ คน ทุกคนนะไม่มีอะไรแล้ว สัตว์ป่าบางชนิดนะครับ เขาจะรู้ว่ามีคนอยู่ไหม ถ้าเกิดมีคนอยู่เขาก็จะไม่กล้าเข้ามานะครับ เพื่อความปลอดภัยของเขา อากาศตอนนี้เย็นมากเลย เราไปดูลำห้วยตรงนั้นกัน ผมดีใจมากครับที่ได้มาเที่ยววันนี้ เพราะผมตั้งใจไว้แต่เขาคงไม่ได้มานะครับ วันนี้ก็เป็นเพราะเพื่อนและสุดาทิพย์ พาพวกผมกับต้นน้ำมา เห็นรอยเท้าสัตว์นะครับเนี่ย นี่น่าจะเป็นเสือนะครับ รอยเท้านี้น่าจะเป็นรอยเท้าเสือนะครับ นี่ นะครับ นี่ได้เป็นรอยเท้าคน มาหาปลา รอยเท้าของ นกต่างๆนี่ครับคือรอยเท้านี่มี เป็นเหมือนเล็บนะครับ นะครับเท้าเสือหรือเปล่า ระมัดระวังหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ ขยะ บรรยากาศนะครับ ลองดูนิดนึง นี่นะครับแม่เรว ของเขาก็เป็นลำธารสายเล็กๆนะครับเป็นต้นน้ำนะครับขึ้นชื่อกับลูกผมเลย ธรรมชาติผู้ให้ทุกอย่างครับต้นน้ำ แต่ต้องมองหน่อยนะครับว่าอาจจะตอนเช้าเนี่ยจะมีสัตว์ใหญ่ อยู่บริเวณนี้ ต้องมองหน่อยตอนมาเราก็เห็นนกยุงครับสองคู่นะเอ้ยหนึ่งคู่นะครับ ตอนนี้ไม่เป็นไรครับตอนนี้จะให้ฟังเสียงน้ำตกแล้วครับเป็นการบำบัดจิตใจ เสียงน้ำไหล วันนี้ก็เป็นวันที่ 11 มกราคม 2557 นะครับ อีกไม่นานที่พื้นที่แถวนี้นักการเมือง ที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวข้าราชการที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวก็จะนำไปสร้างเขื่อนแล้ว เราก็ไม่มีโอกาสที่ได้มาสัมผัสนะครับบริเวณเขื่อนนี่ก็จะเป็นท้องเขื่อนนะครับ ป่าบางส่วนก็จะหายไป ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้ ช่วยกันรักษาธรรมชาติกันไว้นะครับถ้าลูกต้นน้ำได้ยินก็ควรช่วยรักษาธรรมชาติครับจบครับ